เขาบอกให้เอาดิสโก้ไง
ไม่แต่งอ่ะ
ไม่กล้าแต่งแรงเยอะ
แต่แบบดิสแมนทอยอะรอน
ดีแล้วครับรอนอย่างเงี้ยหล่อแล้วครับอย่างเงี้ยหล่อแล้วครับ
เปล่าต้องเตรียมกับพี่นัทไงเพราะว่ามันเดินคู่กันไงตอนแรกก็เตรียมกันเอาไงดีวะสีอะไรดีวะสีสดๆก็ไม่ไหวอ่ะ มีสีส้มอ่ะส้มแบบส้มแป่นเลย
ไปเลยดิฟ้าเขียวอ่ะ
แกแกแต่งก็หาดิ
ดีแล้วครับรอนดีแล้วครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหล่อแล้วครับ
มาดีแล้วอย่างเงี้ยดีแล้ว
แล้ว
เข้ากับเรื่อง
ไม่ถ้าแต่งตัวแปลกๆอาจจะเกิดในวงจรอุบาทเลยก็ได้
วงการ
โอ้แต่งงี้ดีแล้วค่ะเพื่อถูกใจสว
โอ้โกรธไหม
โอ้
ไม่
หล่อ
ริชแมนทอยกับริชแมนทอยเหอะสู้รอนไม่ได้รอนแต่งมา
ผมเนี่ยถูกใจสวไงผมทรงงทรงเนี้ย
เออ
ถามวันแรกนะแม่นั่งยิ้มนะแม่แก้วอ่ะนั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยิ้ม ไม่แต่ว่าที่ไปตัดอะไปตัด
สวมองข้างๆเลยอะ
พี่เก๋ไปพี่เก๋ไปเป็นเพื่อนใช่ปะไปตัดเสร็จอะคือมันโซมกว่าวันธรรมดาเราจะเป็นคนไม่ชอบเซ็ตผมไงคนก็จำไม่ค่อยได้ตัดเสร็จแบบคนจำไม่ได้พารากอนเลยอะ แล้วคนคนแบบหันมามองแบบจำได้หมดเลยเพราะหน้ามันเปิดไงหน้าก็แบบเดินมาก็แบบว่าเออ
ขอบอกว่าในพารากอนมีกระจกกี่บานนะ
เด้งมาเลย เหรอ
สองบานเลยอ่ะ
มันจะไม่ค่อยเซลล์ไงต้องออกว่าตัดผมใหม่ๆอ่ะคือตอนแรกตอนแรกตัดใช่ป่ะ เขาก็ตัดบอกบอกพี่ครับ เอาแบบสั้นๆเราก็กลัวไงคือเราก็แบบเคยแบบมีประสบการณ์ไม่ดีจากผมสั้นๆมาเขาก็ตัดข้างนี้ก่อน โอ้ยไปหมดเลยอ่ะก็ไปหมดเลยแบบ พี่ครับ เอาอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยแหละโอ้โหวิวกันใหญ่เลยตัดแล้วตัดที่ตัดที่สยามเซ็นไงคนเดินผ่านเนี่ยคนก็หยุดดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วแบบมีเดินผ่านไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็มายืนหยุดดูอย่างเงี้ยมีคนมาเคาะด้วยอ่ะแล้วตัดข้างกระจกอ่ะคือ คือมันก็ไม่คิดว่าคนจะจำได้แล้วแม่แบบมันนานแล้วใช่ป่ะเราก็ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยพอตัดปั๊บแบบตัดเสร็จแล้วแบบคนจำได้เยอะมากคนจำได้หมดเลยอ่ะ คนเออเปิดหน้าไงฮะหน้าแบบเปิดแล้วเขาก็เซ็ตให้วันนั้นก็แบบ แต่พวกนี้ต้องเซ็ตไอ้ว่านแซวแล้ว อ้าวพี่สมศักดิ์ชลาชน ตอนไม่เซ็ตไงตอนไม่เซ็ต ตอนไม่เซ็ตแต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าอ่ะต้องถามคือต้องดูรูปที่พี่พี่อ่านกับพี่พี่ตาลเฉาะอ่ะไปเมื่อเช้าไอ้ว่านเดินมาอ้าวสมศักดิ์ชลาชน
ผมรีบเลยอ่ะผมแบบ
เซ็งเลยกู
ผมมาแบบไม่เซ็ต
ไม่มันไม่ได้เซ็ตไงเพราะว่าผมอย่างเงี้ยไม่เซ็ตแล้วคือมันหลวมมันจะตก
ก็ตก
ต้องเซ็ตไม่ชอบเซ็ตไงมันธรรมดา
โอ้ย เป่าเสร็จเอาเยลลูบสามทีออกมาได้เลย
มันเหนียวไงไม่ชอบไงมันมันหยุด
โอ้ยเยลแบบเหนียวไม่เหนียวก็มี
คือเราไม่ชอบไงเราเราไม่มันธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็อยากสบายสบายไง
จะหายได้ไหมไม่เหนียวลูก เฮ้ยแต่มัน
เลยแบบใส่หมวกใส่อะไรไปแทน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่มันต้องหล่อนะแต่มันต้องหล่อแล้วนะ
ใส่ไม่ใส่ก็หลอกนั้นแหละลูกแม่
ใช่ถูกค่ะถูกค่ะนะคะนะคะ
วันนี้ยังอวยซะแบบว่าสตาร์ทรถแทบไม่ทัน
ถูกแล้วค่ะนะคะ
ได้
มีคนแปลให้ฟัง